เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 12 เมษายน 2564 ช่วงเวลานี้ได้นำเสนออนุกรมชุดพม่าไม่ได้แทงกบ มาแล้วเป็นจำนวน 10 ตอน วันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนแนวเสียบ้างนะครับ เพราะว่าอะไรที่ยาวนานติดต่อกันมากๆ ก็จะเป็นความจำเจ อยากจะนำกลับมาในอนุกรมชุดชายชราว่าอดีต อนุกรมชุดนี้เป็นการนำประสบการณ์ที่ผมได้รับมาด้วยตนเองโดยตรงทีเดียว มาถ่ายทอดให้ท่านที่มีความสนใจได้รับทราบ เจตนาประการสำคัญก็คือเพื่อให้ท่านเห็นบทเรียนประสบการณ์จากประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อที่จะได้สังวรไว้และนำไปพิจารณาใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ประสบการณ์ของผมเนี่ยมันไม่ได้เหนือกับคนอื่นหรอกครับ แต่มันต่างกับคนอื่นเขา อันเนื่องมาจากความแตกต่างทางด้าน ภารกิจ หน้าที่ประสบการณ์พื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกัน จะพูดว่าใครสูงกว่าใครต่ำกว่าใครมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้ ผมก็นำเสนอเฉพาะเรื่องของผมเท่านั้นเองครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นเลย นึกได้ว่าเคยมีข้อที่น่าจะพิจารณาอยู่เรื่องหนึ่งในปี 2551 ผมก็เดินทางไปรับปริญญา หลังจากจบการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลีย ดุษฎีนิพนธ์ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ทางมหาวิทยาลัยเขาก็แจ้งมาว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าหากจะอยากจะไปรับปริญญาที่นั่น ถ้าไม่ไปเขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้ เพราะผมกลับมาอยู่เมืองไทยต้องนานแล้ว ทำดุษฎีนิพนธ์ใช้เวลาหลายปีมากนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ถือได้ว่าช่วยผมประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่นี้ก็คือท่านดร.ไบรอัน ชีฮานกับภรรยาของท่าน สองคนนี้แหละครับ ช่วยกันตกแต่งช่วยกันแนะนำช่วยกันส่งเสริม จนกระทั่งผมสามารถทำดุษฎีนิพนธ์ได้ เป็นที่ผ่านมาตรฐานตามที่เขากำหนดไว้ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็พอจะใช้ได้บ้างละครับ แต่ก็ไม่ได้ดีนักเพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษา ตอนที่ทำดุษฎีนิพนธ์นั้นนะหลังจากที่ผมเขียนมาแล้วเนี่ย ผมต้องไปจ้างคนอินเดียนะครับ เขาชื่อ คุชกะเนี่ยเขาเป็นคนที่ เกลาภาษาเกลาสำนวนให้ เขาก็คิดค่าแรงของเขาชั่วโมงละ500 บาทผมก็จ่ายไปนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันจริงๆครับ คือเราเรียนมาผิดๆตั้งแต่เด็กเลยนะเวลาจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะคิดเป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษมันผิดครับ ผิดอย่างที่เรียกว่า มหาศาลทีเดียวนะครับทำให้เราใช้ภาษาเนี่ยไม่ค่อยดีหรอก ถึงจะสอบได้ TOEFL สมัยนั้นตอนที่ผมไปเขาเอา520ก็ได้ผ่านมาแหละแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันรู้เลยว่าเราเนี่ยล้าหลังกว่าคนอื่นเขาเยอะ การเรียนภาษาอังกฤษที่ดีนะครับหรือภาษาต่างประเทศเนี่ยท่านต้องคิดเป็นภาษานั้นท่านต้อง อย่าคิดเป็นไทยแล้วแปลเป็นอังกฤษมันจะเลอะเทอะไปหมดเลย ผมก็เรียนมาผิดๆเวลาเขียน paper นะ ผมก็เขียนพรรณนาไปแบบภาษาไทยเนี่ยแหละครับยาวทีเดียวบางทีเราก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกไม่ตรงใช่ไหมเราก็ต้องใช้วิธีการอธิบายอ้อมไปอ้อมมาเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนั้น ไอ้ คุชกะเนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อเคนนี่นะ เคนนี่ที่เป็นคนอินเดียเนี่ย พอเขาอ่านแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามว่าไอ้ที่เขียนอย่างเงี้ยต้องการความหมายอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็อธิบายเข้าไป เขาเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ ปรับภาษาใหม่ จากหน้าหนึ่งกลายเป็นเหลือแค่ครึ่งหน้า หรือเพียงแต่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นแหละความหมายมัน เหมือนกันเลย อันนี้ก็ ต้องทึ่งเลยสำนึกเลยว่าโอ้มันจริงแท้ เราก็ บางอย่างเนี่ยเราใช้ศัพท์ ที่เราคิดเป็นภาษาไทยเนี่ยแต่ฝรั่งเขาไม่ใช้อีเดียมนี้ไม่ใช้สำนวนนี้ ฝรั่งอ่านก็จะไม่เข้าใจหรอกครับนี่คือปัญหาของการเรียนต่างภาษาต่างประเทศของคนไทย เรียกว่าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็แล้วกันนะครับแต่ถึงแม้เคนนี่ก็จะกล่าวภาษาให้ผมแล้วนะ ผมยังต้องไปจ้างอาจารย์คนอังกฤษอีกคนหนึ่ง เขาก็มาช่วยปรับอีกทีเขาก็จะปรับภาษาเนี่ยที่เคนนี่เขากล่าวมาแล้วนะ ให้เป็นสำนวนอังกฤษที่เป็นวิชาการชั้นสูง นั่นแหละครับผมได้ผู้ช่วยอย่างนี้แหละไม่มีใครหรอกครับที่เขียนดุษฎีนิพนธ์ด้วยตนเองแล้วก็สมบูรณ์แบบเป็นไปไม่ได้หรอกครับหรือถ้ามีนะเช่นบอกช่วยบอกด้วยผมจะได้แสดงคารวะในที่นี้นะครับ แล้วก็เนื้อหาต่างๆเหล่านั้นผมก็ได้ผ่านการให้คำแนะนำจากท่านอาจารย์ดร. Professor ไบรอัน ชีฮานนี่แหละ ท่าน ช่วย เกลาต่างๆมากมายทีเดียวจนกระทั่งผมสำเร็จมาได้ก่อนหน้านั้นผมไม่เจอท่านดร.ชีฮานนะ ผมก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาชื่อดร.เอลิซาเบธ แต่เอลิซาเบธนี่เป็นคนอังกฤษ ผมคุยกับเขาแล้วสัก 2-3 ครั้งไม่ถูกจริตนะครับ ดูคล้ายๆว่ามันลุกดาวคนเอเชียไงก็ไม่รู้แหละแล้วเขาก็ไม่รู้พื้นฐานอะไร มากมายนักในหัวข้อที่ผมทำนี่แหละ ก็เลยไม่ศรัทธา ก็ขอมหาวิทยาลัยเขาเปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วกันเพราะว่า ไม่ถูกโฉลก ก็โชคดี กรรมสัมพันธ์ไปเจอท่านดร.แบรนด์ก็เลยติดต่อท่านมาจนท่านทุกวันนี้แหละครับ ที่เล่ามายืดยาวไม่มีอะไรหรอกแต่เจตนาเล่าว่า ในตอนที่ จะเข้าพิธีรับปริญญาเนี่ยผมก็จะคิดว่าถือโอกาสไปเที่ยวด้วย ก็อยากจะพาครอบครัวพาภรรยาพาบุตรพาธิดาเข้าไปเที่ยวกัน แล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยผมก็เลยวางแผนเนี่ยเดินทางล่วงหน้าก่อนวันรับปริญญาเนี่ย ร่วม10 วันทีเดียวนะครับ บินไปลงที่เมลเบิร์นคือ สถานที่เรียนเนี่ยผมชื่อมหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลียเนี่ยเขาอยู่ในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย ไอ้เมืองใหญ่ใกล้ๆนะก็คือเมลเบิร์นเนี่ย ก็ขับรถ กะว่าจะขับรถจากเมลเบิร์น ไปเมืองอดิเลดซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐ เซาท์ออสเตรเลีย ระยะทางประมาณ800 กิโลเมตรก็กะว่าขับรถสัก7 วัน 10 วัน ไปถึงก็ค่อยไปรับปริญญาที่นั่นจะได้ไปเที่ยวไปด้วยนะครับเพราะว่า ภูมิประเทศออสเตรเลียเป็นเกาะทุกท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ารายละเอียดพิเศษก็คือว่าผู้คนเขาจะอยู่บริเวณรอบๆริมขอบเท่านั้นแหละเขตที่ติดมหาสมุทรน่ะ ไอ้ตรงกลางประเทศมันไม่มีหรอกมันเป็นทะเลทรายบ้างเป็นที่แห้งแล้ง ล้าหลังห่างไกลความเจริญน่ะ ดังนั้นเมืองหลวงก็จะเมืองใหญ่ๆก็จะกระจายอยู่ตามริมขอบทะเล แล้วก็ทะเลออสเตรเลียสวยมากๆเขาก็มีถนนที่ตัดเลียบทะเลเรียกว่า Great Ocean Road ถนนเลียบฝั่งทะเลชื่อมันก็ตรงตัวแล้วนะครับ ก็อันนั้นเป็นเส้นทางท่องเที่ยวทีเดียวแต่ถ้าใช้เส้นทางตรงจริงๆที่ผู้คนก็ใช้สัญจรกันเขาก็มีเส้นทางที่มันตัดตรงระหว่างเมืองนึงไปอีกเมืองนึงเนี่ย สะดวกอยู่แล้วแต่เราต้องการจะเที่ยวต้องการจะดูภูมิประเทศพักผ่อนไปเรื่อยนะตามเส้นทางนั้น ก็เลยไปลงที่เมลเบิร์น แล้วก็เช่ารถของบริษัทเฮิร์ส ขับเลียบทะเลไป800 กิโลเมตรอย่างที่ว่าจากเมลเบิร์นไปอดิเลด การเที่ยวในออสเตรเลียเนี่ยนะครับมันง่ายมากเลยก็คล้ายๆกับในยุโรปตะวันตกนะเพราะเขาเป็นประเทศที่เจริญ แผนที่ต่างๆชัดเจนป้ายบอกถนนหนทางและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาขับเหมือนบ้านเรา ก็เลยทำให้เราไม่ลำบากมากนักในการแล้วก็ป้ายเป้ยต่างๆก็เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดแต่เขาดีกว่าบ้านเราตรงที่ว่า ป้ายบอกถนนหนทางเนี่ยเขาละเอียดกว่ามากทีเดียวนะบอกชัดเจนแล้วก็ให้เตรียมตัวเป็นระยะระยะไปไม่ใช่ถึงเวลาสักกิโล2 กิโลป้ายโผล่ขึ้นมาบอกเนี่ยไม่ใช่หรอกเขาบอกมา นานละเป็นช่วงๆแล้วก็มีแผนที่มีสำนักงานประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยลายไปตามเมืองสำคัญที่นักท่องเที่ยวชอบเดินทางผ่าน นั้นสงสัยอะไรก็แวะไปสอบถามเขาได้ ดังนั้นที่ออสเตรเลียก็ขับสบายผมก็ได้รถโฮเดน เขาก็จัดให้เอารถชั้น luxury หน่อยรถโฮเดนเป็นรถที่เขาทำเองในประเทศออสเตรเลียนะ เรียกว่าค่อนข้างจะใหญ่สบายเพราะว่าเราเดินทางไกล ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ให้มันมีแรงเยอะๆขับมันดีถนนเขาดีนะมันตรงแน่วเลย ไประยะเวลาเป็นระยะทางยาวทีเดียวนะครับ ก็ลอดตามชายฝั่งมาเรื่อยระหว่างทางนั่นก็เราไม่รีบนะครับก็แวะตามที่นั่นที่นี่เบื่อที่ไหนก็เดินทางต่อไปถ้าชอบที่ไหนก็อยู่นานหน่อยเพราะว่าโรงแรมที่เรียกว่า มอเตอร์โมเตลเนี่ย โมเตลของฝรั่งไม่เหมือนโมเตลไทย โมเตลไทยเนี่ยเอาไว้ผสมพันธุ์กันชั่วคราวแต่โมเตลฝรั่งเนี่ยก็แค่คนเดินทางแวะผ่าน มันก็มีลักษณะก็คือเอารถจอดได้เท่านั้นเองอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแค่นี้เอารถจอดไปหน้าห้องแล้วก็เดินเข้าไปในห้อง พนักงานเขาก็อยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่หลายแห่งทีเดียวก็ดีกว่านั้นอีก คือเขามีห้องครัวให้ด้วย เป็นห้องครัวแบบรวมกันน่ะก็มีห้องครัวใหญ่ๆห้องหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราจะอยู่สัก 2-3 วันเรา สามารถจะไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารมาจากตลาดเนี่ยก็มาทำกินกันได้ก็สนุกดีแล้วก็ราคาก็ถูกมากๆเพราะเราไปซื้อเราไปจ่ายตลาดเองนี่นะ ตามตลาดในเมืองที่เราไปนั่นน่ะ ซื้อมาทำเองบ้างอะไรบ้างอยากจะไปไหนก็ไป แล้วก็มีเหมือนกับสวนสัตว์หรือพิพิธภัณฑ์ในเมืองใหญ่ๆของเขานี่มีพิพิธภัณฑ์ประจำเมืองทุกแห่งเลยเพื่อให้เราไปศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองนั้นเมืองนี้ว่าเขาเป็นมายังไงแล้วเขาก็เก็บรวบรวม หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวัสดุต่างๆที่เขาเป็นรากฐานของเมืองนั้นน่ะเช่นเมืองที่เป็นเหมืองทองก็จะมีพวก แร่ทองคำที่ล่อนมาได้หรือว่าอุปกรณ์ทำเหมืองเนี่ยก็แสดงไว้แล้วก็มีประวัติต่างๆเมืองไหนที่มีรถไฟก็เอารถไฟมาตั้งไว้เราก็สามารถศึกษาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ เขาถึงมีความเจริญไงผู้คนเขา รักชาติบ้านเมืองเพราะเขามีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ ก็ลอบไป แต่ที่สำคัญท่านก็คงทราบดีสัญลักษณ์ของออสเตรเลียก็คือจิงโจ้ ไอ้จิงโจ้นี่นะเปรียบเสมือนได้เหมือนกับหมาข้างถนนบ้านเรานะเยอะแยะไปหมดแล้วเดินกันดกเต็กแล้วก็มีหลายพันนะ ไอ้พันตัวเล็กๆเนี่ย ก็เหมือนกับหมาบ้านเรานะครับเยอะแยะไปหมดเลย ครั้งหนึ่งผมเข้าไปในไอ้เส้นทางชักไม้ของพวก คนตัดไม้เขานะฮะที่เขาลากไม้ออกมาเนี่ยมันเป็นถนนในชนบทเนี่ย ก็อยากไปดูสภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ยขับรถเข้าไปเนี่ยผมเจอ จิงโจ้ถูกรถชนตาย6 ตัววันนั้นวันเดียวนะ6 ตัวเพราะว่ามันเป็นที่เป็นดงของพวกเขาอะไล่รถไม้เมยเนี่ยไม่สนใจจิงโจ้โดดเดินมามันชนกระจายหมดมันตัวเล็กๆนี่นะแต่ไอ้พันธุ์ตัวใหญ่ก็มีก๊กหนึ่งนะไม่มันมีหลายพัน เพราะว่าคนออสซี่นี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเป็นชาวสวนชาวไร่เขาจะไม่ชอบหรอกครับไอ้จิงโจ้เนี่ยเพราะมันก็ไปกินผลไม้ไปทำลายไร่เขา ทีก็เขาก็ล่าแล้วก็ จิงโจ้เนี่ยเขาก็เอาหนังมาทำหมวกทำอะไรก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะหารูปมาให้ดูถ้าเจอผมจะใส่ให้ดูนะครับ หมวกที่ทำจากหนังจิงโจ้เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้ากินหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้ถามก็ตอนนั้นนะปกติแล้วตอนไปเรียนก็ทานอาหารปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรมากมายในเมือง ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเพราะเหตุนี้ แล้วไอ้จิงโจ้เนี่ยมันก็มีหลายพันธุ์อย่างที่ว่านะมันมีประเภทหัวโจกจ่าฝูงก็มี ใน สวนสัตว์เปิดแห่งหนึ่งนะจอดรถไปดูกับ ลูกสาวเขาก็ชอบดูนกอีมูนอะไรพวกนี้ มันก็มีไอ้จิงโจ้ตัวหัวโจกยืนอยู่แล้วก็ดูแลลูกน้องเขาอะลูกน้องเขาตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาแถวนั้น เราจะสังเกตไอ้ตัวหัวโจกได้อะไม่ยากหรอกเพราะตัวมันใหญ่ แล้วนี่จะระแวงภัยมากเลย ถ้าเราเดินเข้าไปสักมันเห็นเราเนี่ยปุ๊บมันจะหันมาเล็งละทำหูตั้งตั้ง ไอ้นี่มาทำไมเพ่งเล็งละ แต่เราไม่กล้าเข้าอยู่แล้วมันมีรั้วไอ้รั้วตะข่ายกั้นก็ แต่รู้ว่าไอ้มันไม่ไว้ใจเขาดูเพราะเขามีหน้าที่ระแวงภัยให้กับลูกน้องเขาเนี่ยเป็นธรรมดาไอ้ตัวหัวโจกนี่ตัวใหญ่ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลย ถ้าทำให้มันระแวงมาหรือเข้าใกล้ท่านโดนถีบตายได้นะครับขาบระเหตุเลยนะเพราะว่าเขาใช้ขากระโดดใช่ไหมขาก็แรงเยอะมาก แต่ตัวเล็กๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรบางทีก็น่ารักดีตัวเล็กๆอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยมันคนออสซี่เขาเห็นเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ละไปเรื่อยเลยจนไปถึงที่เมืองอดิเลดเนี่ยก็ไปถึงก่อนเวลาประมาณสักวันหนึ่ง ไม่มีอะไรหรอกครับเขาก็นัดหมายเลยนะวันนี้เองต้องเข้าไปติดต่อนะลงทะเบียนอะไรเนี่ยเขาก็ไป ไอ้การรับปริญญาเขาไม่มีพิธีการเลยมากมายอย่างของเราแล้วครับเราซ้อมกัน2 วัน 2 คืนใช่ไหม ของเขาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งระดับปริญญาเอกเนี่ยไม่ต้องซ้อมหรอก ไปถึงพอลงทะเบียนเขาบอกเอ้ย เดี๋ยวตอนมีพิธีนะ ท่านอธิการบดีท่านจะมาบอกนะแล้วก็เรียกชื่อเองก็เดินขึ้นไปนะ เดินขึ้นไปก็ไปสัมผัสมือเองก็ลงมาจบแค่นั้นเองไปได้ไม่ต้องซ้อม ก็แค่นั้นนะครับแล้วก็เข้าไปนั่งในห้องถึงเวลาเรียกชื่อเรานะเขาก็เรียกชื่อแล้วก็บอกพุทธิแล้วเขาก็บอกว่าเราเขียนดุษฎีนิพนธ์เรื่องอะไร ซึ่งมันมีไม่เยอะเนี่ยรับปริญญาเอกที่นั่นไม่กี่สิบคนหรอกครับ ในทุกสาขารวมกันนะไม่ได้รับกันเป็นเข่งๆเหมือนเมืองไทยนะบางมหาวิทยาลัยนะจบปริญญาเอกที่รุ่นหนึ่ง70-80 คนไอ้นั่นแหละทางนั้นแหละครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันปริญญาเอกเนี่ยไม่มีมากหรอกครับแต่ละปีแต่ละปีผลิตมาน้อย ผลิตใดมหาลัยใดผลิตปริญญาเอกมาเป็นเข่งๆเนี่ย ท่านรู้ไว้ได้เลยทั้งนั้นแหละครับ เสร็จแล้วก็รับเสร็จเขาก็สัมผัสมือไป shake hand แบบฝรั่งก็ลงมาก็จบอะ ที่เล่ามายืดยาวเนี่ยให้ท่านเห็นภาพท่านเองแต่เจตนาหัวข้อวันนี้จะเล่าเรื่องหมา เพราะว่า เจอฤทธิ์หมาเลยตอนที่พาครอบครัวไปวันแรกเลยนะสนามเครื่องบินลงสนามบินเมลเบิร์นเนี่ย ผมไม่ใช้การบินไทยอยู่แล้วนะครับถ้าไปส่วนตัวผมไม่มีวันใช้การบินไทยหรอกผมก็ใช้สายการบินอื่นไป แต่ว่าถ้าไปทางราชการเนี่ยมันบังคับเลยนะให้ต้องใช้การบินไทยทั้งนี้แพงก็แพง ห่วยก็ห่วยนะครับผมมีเรื่องที่เกิดความเสียหายมากมายจากไอ้พนักงานแผนกตั๋วราชการการบินไทยเนี่ยนะครับ วันหลังจะเล่าให้ฟังอีกเพราะว่าเรื่องนี้ติดมาหลายสิบปีแล้วไม่เคยลืมหรอกเพราะว่ามันเป็นวิกฤตของชีวิตผมเลยถ้าผมไว้ใจไอ้หัวหน้าแผนกตั๋วราชการคนนั้นของการบินไทยเนี่ยนะที่มันหลอกผมรับปากว่าจะหาตั๋วได้แล้วไม่ได้จริงๆเนี่ย ถ้าผมไว้ใจมันไม่มีแผนสองนะ ผมโดนตำหนิอย่างแรงเพราะโดนงดบำเหน็จเพราะเรื่องนั้นเรื่องใหญ่มากๆเลยทำให้การเดินทางครั้งนั้นซึ่งมีผู้ใหญ่ หลายสิบคนเนี่ยที่ผมรับผิดชอบอยู่เสียหายเลยครับ ก็เลยติดมาจนถึงทุกวันนี้เอาละถึงแม้จะโอโหสิแล้วแต่อยากจะเตือนว่าอย่าไปไว้ใจเลย มันนี่แหละครับถึงมันถึงพังเพราะเหตุนี้แหละผมไปเมลเบิร์นครั้งนั้นก็ไม่ใช่การบินไทยหรอก พอลงเครื่องใช่ไหม เขาก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยที่ออกจากประตูเครื่องแล้วเนี่ยก็เข้าแถวเรียงเดี่ยวไปนะแล้วเขาก็เอาหมามา เอาหมาตัวใหญ่ผมก็รู้ถ้าไอ้หมาตัวนี้ต้องดมอะไรผิดกฎหมายแน่นอน มันก็ไม่ได้เดินช้านะมันวิ่งตุ๊ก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 มาเพราะผู้โดยสารเขาเข้าแถวเดินเรียงเดี่ยวไปใช่ไหมแถวมันก็ยาว เขาก็จูงหมามาไอ้หมานี่ก็วิ่งตุ๊ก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 ปั๊บ พอมันจงหน้าผมนะมันนั่งเลย โอ้โหหนาวว่า มันนั่งแล้วจ้องหน้าแล้วทำเป็นยิ้มยิ้ม ผมก็มองกลัวเสร็จแน่เลยงานนี้นะ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายเพราะเราไม่มีอะไรผิดกฎหมายแน่นอน 100% อยู่แล้วก็เฉยๆ เขาก็พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นหมามันนั่งปุ๊บนะเขาก็ หยุดสักชะงักนิดนึงแล้วเขาก็ให้หมาวิ่งต่อไป ตอนท้ายแถวที่เดินหลังจากผมมานั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรเขาก็ปล่อยเดินมาเรื่อยพอถึงจุด ที่ ข้างหน้าที่ตรงก่อนที่จะเข้าที่รับกระเป๋าปุ๊บเนี่ยนะเขารออยู่แล้วครับ <laughs> ลูกน้องเขากับเจ้าหน้าที่เขานะ 3-4 คนยืนรออยู่แล้ว ก็เอาผมกับครอบครัวไปเพราะเราเดินมาด้วยกันใช่ไหมกระเป๋าคนละใบ ก็เชิญไปก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่สุภาพอะไรหรอกเขาก็ขอเชิญไปธรรมดาเรารู้อยู่ในใจแล้วล่ะแง่ๆอยู่แล้วผมก็ไม่เป็นไรก็เดินไป ไปถึงเนี่ยเขาก็เอากระเป๋าเนี่ยขอให้เอาของออกมาจากกระเป๋าให้หมดเลยทั้ง3คนนี้ที่ไปด้วยกันเนี่ย เขาก็มีโต๊ะใหญ่เลย ของเรากองมันก็ไม่ได้ เละเทะอะไรหรอกเพราะเราหยิบออกมาเองเขาไม่ได้ยุ่งเขายืนดูเฉยๆนะ พอออกมากองเสร็จเขาก็มายืนดูเสื้อผ้าต่างๆที่เราขนไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เขาก็ขอให้รอหน่อยเขาก็เอากระเป๋าทั้ง3ใบ ไปเลยครับ <laughs> เอาไปเลย ก็ไม่ทราบเขาไปทำอะไรแต่กระเป๋าเนี่ยหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงเนี่ยเขาเอากระเป๋ากลับมาก็ไม่มีร่องรอยเสียหายเลยนะอาจจะไปเอ็กซเรย์หรือส่องดูอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่ทราบแหละ ระหว่างที่นั่งรอเขาเอากระเป๋าออกไปแล้วเนี่ย ก็นั่งอยู่ คุณผู้หญิงเขาก็นึกได้ผมเนี่ยต้องกินยา3เวลาตอนนั้นนะ เขาก็บอกว่ากินยายัง ระหว่างรอไม่ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรนะยาก็กองอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไอ้กล่องยาเนี่ย เขาบอกว่าถ้ายังไม่กินยากินดิรอตอนนี้ไม่มีอะไรทำเนี่ยโอ้โห ผมหนาวเลย คือผมรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่ใช่รู้ผมเดาเอาว่า เจ้าหน้าที่เขาต้องดูพฤติกรรมอยู่แล้วเขาไม่ได้ให้เราดูนั่งเฉยๆคุยกันบ็อกแบ็กที่ไหนล่ะ ถ้าเกิดเอาอะไรใส่ปากนิดเดียวงานนี้ผมโดนจับล้างท้องแน่เลย แต่คุณผู้หญิงเขาไม่รู้ว่าเขาใส่เสื้อเขาไม่รู้เรื่องหรอก เขาก็บอกว่างๆไม่ได้ก็เอายามากินเนี่ยเมื่อกี้ไม่กินเลยผมก็ไม่กินแล้วครับผมก็นั่งเฉยๆคืออย่าทำอะไรให้เขาสงสัยเลย แล้วยาเนี่ยถึงจะเป็นยา แก้โรคภัยอะไรต่างๆเขาจะไปรู้ได้ไงเขาไม่รู้จักเรา และอย่างที่เรียนแล้วผมก็ระแวงอยู่แล้วเขาต้องนั่งดูอยู่แล้วล่ะ พฤติกรรมเรามันจะทำยังไงใช่ไหมระหว่างที่พวกเขาส่วนหนึ่งเอากระเป๋าไปตรวจ ผมก็ไม่กินก็นั่งเฉยๆเอาละครับประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาเอากระเป๋ากลับมาแล้วก็ให้เราบรรจุของเรียบร้อยก็ขอเชิญออกไปก็ไม่มีอะไรเขาก็ทำกิริยาสุภาพมากอะ ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีผมก็ติดต่อบริษัทเฮิร์สไว้อย่างที่ว่า ก็ไปที่บริษัทเขาใช่ไหมบริษัทเช่ารถนะ ก็ไปเช่ารถมาโฮเดน ผมไม่เคยขับโฮเดนคันใหญ่ได้ปุ่มเปิมมันรถยุโรปตอนนั้นเราไม่คุ้นเคยใช่ไหม ก็ต้องหาแค่ฝาถังน้ำมันเปิดยังไงยังหาไม่เจอเลย <laughs> ก็ต้องถามเขาให้เขาบอกแต่แล้วก็เอารถไป ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องกลับมาคืนที่เดิมเพราะเราเช่าเขาที่เมลเบิร์น ผมไปจบภารกิจที่อดิเลด แล้วผมก็กลับเลยผมก็ทิ้งรถไปที่อดิเลดเนี่ยเขาก็มีสาขาของเขา เอารถไปคืนที่นั่นแล้วก็กลับจากอดิเลดไม่ต้องกลับมาที่เมลเบิร์นอีก ก็เลยเล่าประสบการณ์นี้ให้ฟังว่าอันนี้นะครับก็คือเรื่องการเดินทางเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง ถึงแม้เราจะ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็ตามแต่อย่าแสดงท่าทีอะไร อันนี้ก็อยากจะเตือนท่านอื่นไว้นะครับท่านใดที่รู้แล้วอย่าหมั่นไส้เลยนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆอย่าโกรธนะ <laughs> คนยุคนี้มันหมั่นไส้กันง่ายเหลือเกินนะ ก็ สังวรไว้ว่าถ้าหากเราเป็นเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาไม่รู้จักเราเขาไม่รู้จักคุณนอนไปตีนจะเป็นใครไม่รู้ แล้วตอนที่อีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เข้าประเทศเขาจะผ่านตม.นะเขาก็ถามมาทำไมเป็นปกติเขาบอกมารับปริญญา แล้วก็ผมก็ทำแฟ้มไปหมดเลยนะว่าเนี่ย ใบจดหมายจากมหาวิทยาลัยที่แจ้งไปให้มารับปริญญาแล้วใบตอบรับต่างๆผมทำเป็นแฟ้มเลยไม่ต้องถามมากเลย เขาบอกว่าทำอะไรปุ๊บส่งเอกสารให้เขาดูเนี่ยไอ้มหาลัยเชิญข้ามาเนี่ยไม่แล้วก็จะไปเที่ยวด้วยเลยมาก่อนเวลาก็บอกว่าไปเขาจะได้จบคือทำอะไรให้มันโปร่งใสไว้เนี่ยเมื่อเขาไม่ระแวงเราเนี่ยอะไรมันก็ง่ายครับ ก่อนจะจบมีอีกเรื่องหนึ่งนะเวลาผ่านด่านผมเห็นได้พวกชาวบ้านทั้งหลายทุกบ่นโอ้ตำรวจตั้งด่านเยอะแยะอย่างนี้จะรีดถงรีดไถผมไม่เห็นเดือดร้อนเลยผมว่ามึงบ้าหรือเปล่าไอ้พวกนั้นน่ะ ยิ่งมีด่านมากๆเนี่ยผมชอบใจเพราะว่าอะไรยิ่งมีด่านตรวจมากไอ้ผู้ร้ายมันก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวใช่ไหมล่ะไอ้เราคนดีๆเราจะกลัวอะไรจะบ่นน้ำซากอะไร ไอ้ที่มันโดนไถอะตำรวจไถมันก็มีผมก็เชื่อไม่แต่ผมไม่เคยเจอท่านนะผมไม่ใช่คนขับรถบรรทุกเนี่ย แต่เองต้องทำผิดกฎหมายถ้าเองไม่ทำผิดกฎหมายเขาไถไม่ได้หรอกเชื่อเถอะเองต้องมีแหละอย่ามาพูดเลยว่า ผมบริสุทธิ์ไม่ตำรวจไถ102เองถูกไหมไม่ให้เขาทำไม แล้วถ้าหากเขาจะหาเรื่องเองเนี่ย ตำรวจเนี่ยเขาเป็นคนเหมือนเรานะเขาไม่ได้อยากจะหาเรื่องกับใครนะ เขาจะเล่นใครสมมุติว่าเป็นตำรวจไม่ดีอยากจะไถเงินเนี่ยถ้าเองไม่มีจุดที่เขาจะหาเรื่องได้ผิดกฎหมายเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอกเขาไม่อยากยุ่งหรอกรถมีหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนขึ้นมาฟาดเองคนเดียวไหม เข้าใจบ้างสิครับอย่าไปบ่นมากตำรวจเขาตั้งด่านเนี่ยคนดีๆชอบใจ เวลาก่อนถึงด่านถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยนะวิธีปฏิบัติของผมเลยนะครับ ผมเปิดไฟในรถสว่างผมดับไฟหน้ารถอันนี้เป็นเรื่องการปฏิบัติปกติเวลาเข้าค่ายทหารอยู่แล้วล่ะผมคุ้นชินผมเป็นทหารเนี่ย เวลาขับรถเข้าค่ายตอนดึกๆค่ำๆเนี่ยนะ ง่ายๆให้ยามสถานการณ์เขาเห็นชัดแล้วต้องดับไฟหน้าไฟใหญ่มันแยงตาเขา เมื่อดับไฟแล้วโอ้ยมืดแล้วจะขับรถได้โอ้ยอย่าบ้าเลยยังไงมันก็เห็นก็นั่นมันจุดตรวจใช่ไหมล่ะมันไม่ได้มืดตึ๊ดตื้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในถ้ำ เขานางเมื่อไหร่เรา แต่แล้วเราเปิดไฟในรถให้สว่าง พอเขาเห็นอ้อ ในรถมีเท่านี้คนนะเอานั่งอยู่มีไอ้แก่ๆอยู่คนนึงไม่มีอะไรหรอกท่าทางมันก็โง่เซ่อๆไม่น่าสงสัยเขาก็ปล่อยผ่านก็จบ ทำแบบนี้ผมไม่เคยโดนตำรวจเรียกเลยสักครั้งเดียวนะไม่เคย ก่อนถึงด่านตอนค่ำๆปุ๊บใกล้ๆจะถึงแล้วปิดไฟใหญ่เพราะว่า ท่านคิดดูสิครับถึงแม้จะเป็นเวลาค่ำนะไอ้ชาวบ้านทั่วไปไม่ปิดไฟใหญ่เนี่ยมันก็แยงตาเจ้าหน้าที่เขามีไฟฉายดวงนิดเดียวฉายเข้ามาก็มองไม่ค่อยเห็น มันก็ลำบากกับเขาทำให้เขาสบายบ้างเนี่ยอย่าไปเกี่ยงมากนะ แต่แล้วพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยแทบเขาไม่ดูเลยครับปิดไฟใหญ่เปิดไฟในเก๋งให้สว่างไว้ปุ๊บเนี่ยเขาโบกไล่ผ่านไปเลยจบไม่เสียเวลาหรอกครับแค่ที่เองทำไม่ได้อย่าไปบ่นมากนะผมรำคาญแล้วก็หงุดหงิดแก่พวกนี้นะครับอยากจะให้ท่านสังวรในเรื่องนี้ไว้ลองพิจารณาดูใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับ ก็เจตนาในการเล่าอนุกรมชุดชายชราว่าอดีตนอกจากจะนำเรียนประสบการณ์ตรงที่พบมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ข้อคิดท่านอาจจะไปเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรงท่านไม่ต้องเจอเองหรอกแต่ถ้าหากเจอเนี่ยท่านมีองค์ความรู้แล้วเนี่ยท่านก็สามารถจะ ปรับสถานการณ์นั้นให้มันมีความรุนแรงลดน้อยลงหรือไม่เกิดปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นได้ มันก็จะง่ายกว่าท่านจะไปคิด ด้วยตนเองในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นมันคิดไม่ได้หรอกเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เราไม่ได้มีแผนเผชิญเหตุมาก่อนเราไม่มีความรู้มาก่อนเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจผิดๆพลาดๆได้นี่คือประโยชน์ของประสบการณ์ทางอ้อมที่เราได้มาจากคนอื่นครับ ไอ้ประสบการณ์ทางตรงของเราเนี่ยอย่าไปเชื่อเล็กน้อยเลยเพราะว่า เวลามันสั้น ท่านแต่ละคนมีอยู่ได้กี่ปี70 ปีก็เต็มที่80 ปีก็เรียกว่าเป็นกรณีพิเศษแล้ว ดังนั้นประสบการณ์แค่ 70-80 ปีเทียบกับประสบการณ์ทางอ้อมที่เขาสะสมมาเป็นพันปีหลายพันปีถ้าเรารู้ประสบการณ์ของเขาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องคิดเองเกิดอย่างนี้ปุ๊บอ๋อคนอื่นมันเจออย่างนี้นะแล้วเขาทำอย่างนี้เขาถึง รอดมาได้หรือเขาปลอดภัยเนี่ยเราทำตามเขาเลยจบเรื่องใช่ไหมครับถ้าหากใครหยิ่งยโสโอหังมากนักก็คิดเองก็แล้วกันครับถ้าใคร มีความคิดมีปฏิปัญญาก็เอา ความคิดของคนอื่นลองพิจารณาปรับใช้ดูผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าหากมีสิ่งใดแนะนำก็กรุณาแจ้งไว้ได้ในที่นี้ด้วย สวัสดีครับ